สวัสดีนะครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายใบบุญนะครับ วันนี้มาอีกแล้วนะครับ ผมกับเรื่องของไหมนะครับ ผมกว่าจะเป็นผ้าไหมได้แต่ละผืนนะครับวันนี้เรามาถึงขั้นตอนที่ ถึงขั้นตอนไหนแล้วครับคุณแม่
สุกแล้วค่ะ จะได้เป็นฟัก
อะไรสุกแล้ว
ไหมสุกแล้ว
ไหมสุกแล้วตัวไหมสุกแล้วนะครับ ผม
จะเป็นฟักหลอกแล้วค่ะ
ตอนนี้เป็นฟักหลอกนะครับ ตอนนี้นี่นะครับผม
จ้านี่แหละฟักหลอก
เดี๋ยวเราจะหันมาให้ดู นี่นะครับ นี่นะครับ ผมเป็นฟักหลอกนะครับ นี่ ที่ทุกคนเห็นกันเป็นหลอดเหลืองๆขาวๆนี่นะครับ นี่ก็คือ ฟักหลอกนะครับ ผม ที่มีตัวไหมอยู่ข้างในนะครับ น
แล้วก็เป็นดักแด้
ี่นะครับ ผมซึ่งเราจะ รอให้เขาเป็นดักแด้กันใช่ไหม ซึ่งเราจะรอให้เขาเป็นดักแด้นะครับ ประมาณกี่วันแม่
แล้วก็2 วัน3 คืน3 คืน
ประมาณ3 คืนนะครับ
จ้ะแล้วก็สาว
อีกประมาณ3 คืนเราก็จะถึงขั้นตอนสาว
เส้นไหม
เอาหลอกสาวเอาเส้นไหมเขานี่นะครับ ทุกคนเส้นไหมที่เราจะเอานะครับ เส้นไหมที่เราเอามาทำผ้าไหมจะอยู่ในนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้ที่เห็นกันสีเหลืองๆนี่แหละครับ สีเหลืองๆนี่แหละครับ ผมคือผ้าไหมที่เราจะเอาแต่เราต้องรอให้เขา เป็นดักแด้ก่อนนะครับ ผมเป็นดักแด้พอเป็นดักแด้ปุ๊บแล้วก็จะเอาไปสาวนะครับ ไปสาวหลอก ไปสาวหลอกนะครับ ผมสาวหลอกเพื่อจะเอาเส้นไหม แล้วก็จะเอาตัวดักแด้ดักแด้ก็จะเอาไปไว้ทำอาหาร ไปไว้ประกอบอาหารได้หลายอย่างเลย อย่างเช่นคั่วดักแด้ผัดกะเพราลาบ ทำได้หลายอย่างได้หลายเมนู
ไปดูตอนสุกไปดูตอนมันสุก
นี่มาดูตอนสุกนะครับ ก่อนที่จะมาเป็น ฟักหลอกใช่ไหม นี่นะครับทุกคน นี่นะครับผม
เราเก็บจากกระด้งมาใส่กระจอ
นี่นะครับ เก็บจากกระด้งนี้นะครับ นี่อันนี้เขาเรียกกระด้ง นี่นะครับ อันนี้คือตัวไหมที่สุกแล้วใช่ไหม
ใช่
ที่จะเห็นเป็นใสๆใช่ไหม
ใช่
ที่จะเป็นตัวใสๆนี่นะครับ นี่ใสๆเหลืองๆอย่างนี้นะครับ
ที่เหลืองๆอะไร
อันนี้คือสุกแล้วนะครับ ทุกคนนี่นะครับนี่ใสๆเหลืองๆนี่สุกแล้วตัวไหนคุณยังไม่สุกใช่ไหม
ใช่เนี่ยยังไม่สุกนี่
อย่างเช่นตัวนี้นี่ อย่างเช่นพวกตัวนี้ใช่ไหม
ยังไม่สุก
นี่อย่างเช่นตัวนี้นี่ยังไม่สุกนะครับ
พรุ่งนี้สุก
เห็นที่เป็นเป็นขุ่นๆอย่างนี้ยังไม่สุกนะครับ ส่วนตัวที่จะเป็นใสๆแบบนี้นะครับ นี่ตัวจะเป็นใสๆเลยนะครับ นี่ แบบนี้คือสุกแล้วนะครับ ผมพอเขาสุกแล้วนะครับ นี่ พอเราเลี้ยงจนประมาณ2 เดือนกว่าใช่ไหมเดือนกว่า
45 วัน
45 วัน ประมาณ45 วัน จากที่เขาเป็นตัวเล็กๆนะครับ จากที่เขาเป็นตัวเล็กๆ
ตั้งแต่ตั้งเขาเป็นฟักหลอกยังไงมาเป็นบี ออกจากบีมาตีไข่เป็นไข่มาเป็นลูก
ออกจากบีมาเป็นไข่ออกจากไข่มาเป็นลูกที่เราได้เห็นกันเมื่อ
ได้เห็นเล็ก
EP แรกใช่ไหมที่เป็นลูกเล็ก ๆ ตอนนี้มา45 วันแล้วนะครับ นี่
ครบกำหนดแล้ว
กลายมาเป็นตัวใหญ่แล้วนะครับ นี่ครบกำหนดแล้วพอเขาสุกปุ๊บเราก็จะย้ายเขา นี่นะครับ จะย้ายเขาออกคัดเขาออกมา เพื่อที่จะเอามาใส่กับกระจอนะครับ อันนี้เขาเรียกว่ากระจอนะครับ ผมที่เห็นใหญ่ๆนี้ไม่ใช่กระด้งนะครับ นี่คือกระจอ
กระจอใส่บ้าน
ส่วนกระด้งนะครับ ส่วนกระด้งจะฝั่งนี้นี่คือกระด้งนะครับ นี่คือกระด้งที่เอาไว้เลี้ยงเขา จนเขาสุก เราก็จะย้ายมาใส่กระจอ
เราจะทำที่เลี้ยงอย่างดีไม่งั้นแมงวันเจาะ
ใช่กระจอนี่คือให้เขาเอามาฟัก
ทำบ้าน
ทำบ้านทำเป็นตัวหลอกตัวไหมนะครับ ผม นี่นะครับ ตรงนี้นะครับนี่ตัวนี้คือจะทำอันนี้คือเอาเขาเข้าก่อนใช่ไหมเขาเข้านี่ประมาณกี่วันเขาถึงจะทำ
ใช่ ก็เย็นนี้พรุ่งนี้ก็ทำแล้ว
อ๋อเอาเข้าเย็นนี้ปุ๊บพรุ่งนี้ก็ทำ
นั่นแหละเมื่อนั่นก็ตัดเมื่อคืนทำแล้ว
นี่นะครับ อันนี้ พรุ่งนี้ก็น่าจะทำเนาะพรุ่งนี้ก็น่าจะทำเป็นแบบที่เราให้ดูกันเมื่อสักครู่นี้
ใช่ ใช่ดูที่แรก
เพราะว่าอันนี้ตัดเมื่อวานเหรอ
ตัดเมื่อคืน
ตัดเมื่อคืน อันนี้ตัดเมื่อคืน แล้วก็ วันนี้นะครับนี่เป็นมาเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ ทุกคน
เราปิดให้ดูตอนเราปิด
มาเป็นอย่างนี้แล้ว เราก็ต้องปิดตรงนี้ไว้
ใช่ทำไมเขาจะไม่ทำบ้านเขาจะเย็น
นี่ เราต้องปิดเขาเรียกมุ้งเนาะ
จ้ะ
ปิดมุ้งไว้ให้เขาไม่งั้นเขาจะเย็นเขาจะไม่ทำบ้านนะครับ ทุกคน นี่นะครับโอ้โหวิธีเลี้ยงซับซ้อนมากครับทุกคน กว่าจะได้เป็นผ้าไหมนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ยาก อันนี้ก็เป็นที่เลี้ยงนะครับ ผมเดี๋ยวเราจะให้ชมที่เลี้ยง
ที่เลี้ยงต้องปิดอย่างดี
เอาแต่พื้นที่ข้างนอกก่อนที่เลี้ยงก่อน นี่นะครับ นี่คือที่เลี้ยงนะครับ ทุกคน นี่คือที่เลี้ยงของเขานะครับ เราต้องขังไว้อย่างดีอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้แมงวัน เพื่อที่จะไม่ให้มดเข้า เราก็มีช็อกขีดด้วยนะครับ นี่ช็อก
ปิดไว้ตลอด
ขีดกันมดอย่างเช่นตรงนี้นี่ อย่างเช่นตรงนี้เราก็ขีดไว้เห็นไหมครับทุกคนขาวๆอย่างนี้เราก็ขีดไว้กันมดนะครับ นี่ขีดไว้กันมด
เพราะเขากับมดเป็นศัตรูกัน
ขีดไว้กันมดเพราะว่าเขาแล้วก็ม
เป็นศัตรูกัน
ดกับ แมงวัน
เป็นศัตรูเขา
เขาจะเป็นศัตรูกัน เขาจะไม่ถูกกัน นี่นะครับ ตรงนี้เราก็จะนี่เห็นไหมครับทุกคนนี่เราก็จะขีดช็อกไว้
เราไปหมด
อันนี้คือ เขาเรียกว่าความปลอดภัยภายนอก แล้วก็มาถึงความปลอดภัยภายใน นี่นะครับ เราจะเอาผ้าถุง นะครับห่อเขาไว้อีกทีนึงนะครับ ทุกคน ห่อเขาไว้อีกทีนึงนี่นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้แมงวันที่แอบลักลอบเข้ามา เข้ามาใน เขาเรียกว่าในแยงเรา
ในที่เลี้ยง
ในที่เลี้ยงของเราเพื่อที่จะไม่ให้ในโรงเลี้ยงเนาะในโรงเลี้ยงเพื่อที่จะไม่ให้เข้ามากินตัวไหมของเรานะครับ
ที่โรงเลี้ยง
ซึ่งอยู่ในนี้ นี่ก็เป็นระบบ2ชั้นนะครับ ผมความปลอดภัย2ชั้นนะครับนี่ ขอดูได้ไหมแม่ข้างในนี้เป็นยังไง เดี๋ยวเปิดให้ดูหน่อยข้างในนี้เอากระด้งแรกเลยนี่ ว่าข้างในนี้เป็นอย่างไร
นี่กำลังจะสุกพรุ่งนี้ก็สุกแล้วพรุ่งนี้ก็สุกหมดแล้ว
นี่นะครับผมพรุ่งนี้ก็สุกแล้วคุณแม่บอกพรุ่งนี้ก็สุกแล้วนี่นะครับ
นี่วันที่6พรุ่งนี้วันที่7ก็สุกหมดแล้วเนี่ย
พรุ่งนี้วันที่7ก็สุกแล้วตัวใหญ่มากครับทุกคนนี่นะครับดู
จ้ะเพราะว่า มันตื่นมาจะได้7 วัน
เดี๋ยวเปรียบเทียบกับนิ้วก้อยผม2ตัวนี้เท่ากับนิ้วก้อยผมเลยนะครับ ทุกคนนี่นะครับ
แทนที่เราตอนระเบะนิดเดียวต้นใบเบาะน่ะนิดเดียว
โอ้โหเหมือนกับคลิปที่เราให้ดูตอนแรกนะครับ ผมแทบมองไม่เห็นเลยนะครับ ทุกคน
นี่แหละ
แทบจะเป็นเศษอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ผมแทบมองไม่เห็นเลย จนมาถึงครบ45วันแล้ว เขา โตเขาสุกแล้ว เขาพร้อมที่จะ มาฟัก
กระโจแล้ว
ในกระจอแล้ว เราย้ายจากกระด้งนี่นะครับ ผมย้ายจากกระด้งเพื่อที่จะมาใส่กระจอนะครับเพื่อที่จะให้เขาทำบ้าน ทำฟักหลอก เพื่อที่เราจะเอามาให้เขามาเป็น
มาสาว
มาสาวเป็นไหมมาสาวหลอกให้เป็นเส้นไหมนะครับ ส่วนตัวเขา ก็เอาไว้รับประทานนะครับผม
กิโลละ100นะคะ
นี่ มีประโยชน์ครับทุกคน มีประโยชน์ตั้งแต่ไอตัว
ไม่ทันกันด้วย
ยันบ้านของเขาเลยนะครับผมมีประโยชน์มากส่วนขี้ของเขา
ใส่อะไรก็สวย
มูลของเขาอึของเขา
ใส่อะไรก็สวยหมด
นี่นะครับ ใส่อะไรก็สวยเอาไว้ปลูกผักปลูกอะไรนี่สุดยอดปลูกต้นไม้นี่แบบเป็นปุ๋ยชั้นดี อันนี้คืออึของเขานะครับนี่คือขี้นะครับทุกคนพูดง่ายๆคือขี้ของเขา
ขี้กันนาง
ขี้ก่อนนางนะครับผมหรือว่าขี้ตัวไหมนั่นเองนี่นะครับคือขี้ของเขา นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูขี้ในกระด้ง นี่เห็นดำๆไหมครับนี่คือขี้ของเขานะครับทุกคนเขาก็จะกินใบหม่อนนะครับนี่
กินทั้งวันขี้ทั้งวัน
กินทั้งวันขี้ทั้งวัน อันนี้ก็จะเป็นใบหม่อนที่เราได้ไปเก็บมานี่นะครับ เป็นใบหม่อนแต่นี้ไม่ใช่วันที่เราไปเก็บมาอันนี้คือของวันไหน
ของวันนั่นแหละ
ของวันนั้นยังไม่หมดใช่ไหม
วันที่สวยๆนี่ใส่ตัวเล็กใส่พวกเล็ก
อ๋อ
พวกเล็กมีอยู่3กระด้ง
นี่นะครับอันนี้คือใบหม่อนที่เราไปเก็บมาเพื่อที่จะเอามาให้ปกเขาให้เขากิน
ที่สวยๆนั่นแหละที่สวยๆนั่น อาหารของเขา
นะครับอาหารของเขา
กินวันละ3
นี่นะครับ
เวลา
นี่พอเขากินแล้วก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนเห็นไหมนี่อันนี้ใบหม่อนนะครับนี่ พอเขากิน
นี่เขาสุกแล้วเขาจะไม่กินเขาแค่ดม
อ๋อเขาแค่ดมเขาอิ่มแล้วเนาะ
เขาอิ่มแล้วเขาจะสุกแล้ว
อิ่มแล้ว นี่ตัวนี้คือตัวที่สุกแล้วนะครับนี่ ใสๆอย่างนี้นะครับคือตัวที่สุกแล้วนะครับนี่ส่วนถ้ายังเป็นขุ่นๆอย่างนี้นะครับนี่ยังเป็นขุ่นๆอย่างนี้ยังไม่สุกสังเกตได้ง่ายๆเลยครับผม
ยังไม่สุก
ไหนมีตัวเล็กๆไหมแม่เอาให้ดูหน่อยตัวเล็ก
นี่
เดี๋ยวจะให้ดูตัวที่เล็กๆด้วยนะครับผม
ดิ เล็กๆที่กำลังบอก
แต่ก็ไม่ได้เล็กเท่าวันนั้นเนาะ
นี่มันเป็นอีกชุดนึง เล็กเพราะว่าแม่กำลัง
ตัวเล็กเหรอ
มันมี2รุ่นนั่นใหญ่หน่อย
อ๋อ มีทุกรุ่นนะครับมีทุกรุ่น
มีทุกรุ่น
เพราะว่าเลี้ยงต่อๆกันเลยเนาะ
อันนี้กำลัง
อ๋ออันนี้รุ่นเบเบาะรุ่นเล็กเบเบาะนี่นะครับผม
รุ่นเล็กเบเบาะ เบเบาะ
เห็นไหมครับทุกคนนี่จากตัวแค่นี้
เขากำลังจะนอนหนึ่งแล้วนี่เขาจะนอนหนึ่งแล้วเพราะว่ามันจะมีนอนสี่ถึงจะสุก นอนสี่หลังจากนอนสี่อีก7 วันเขาถึงจะสุก
ส่วนใบ
3 วันนอน3วันนอน นอนหนึ่งนอนสองนอนสามนอนสี่
3 วันนี่คือนอนหนึ่ง
อีก3 วันก็นอนสองอีก3 วันก็นอนสามอีก 3วันก็นอนสี่
อ๋อ อีก3 วันก็นอนสี่ใช่ไหม
ทีนี้พอหลังจากนอนสี่ตื่นมาอีก7 วันสุก
อ๋อหลังจากนอนสี่ตื่นมาก็จะกลายเป็นแบบนี้
เออ ใช่
นี่นะครับผมจากแบบนี้
ใช่
นอน4 ครั้ง ครั้งละ3 วัน ใช่ไหมแล้วก็อีก7
เออ
วันปุ๊บ ก็จะมาเป็นแบบนี้ นะครับทุกคนนี่คือตัวเบเบาะ
นอนสามนอนสี่
ส่วนอาหารของเขาเราก็ต้องซอยให้เขา
ซอยนี่เขานอนหนึ่งแล้วเราซอยใหญ่หน่อยถ้าเขาเพิ่งออกจะซอยเล็กๆนี่นอนหนึ่งแล้วนี่
นี่นะครับ อันนี้นอนหนึ่งแล้วคือซอยใหญ่หน่อยใช่ไหม ก็จะซอยประมาณเท่านี้นะครับนี่ประมาณเท่านี้ส่วนถ้าแบบออกแบบเบาะเลยเหมือนที่เห็นในคลิปแรกใช่ไหม
เพราะว่ามันใหญ่แล้ว ใช่
ก็จะซอยแบบละเอียดยิบ
อันนั้นวันแรกเล็ก
ซอยแบบละเอียดยิบเพราะว่าตัวนั้นยังเป็นดำเลยเนาะเป็นตัวดำเลยอันนี้จะออกสีขาวแล้วครับ
ๆใช่ กำลังให้วันแรกไง นี่ออกนี่ให้3 วันแล้วนี่
อันนี้3 วันแล้วนี่วิธีพันเก็บนะครับผมก็ต้อง
ใช่
พันคุมไว้อย่างดีนะครับกันมดกันแมงวันนะครับทุกคนเพราะว่าเขาเป็นศัตรูกัน เขาจะมาเจาะ
เขาไม่ถูกกัน ถ้าเจาะปั๊บเขาจะไม่เป็นนี่เขาจะตาย
เขาจะตายเขาจะเสียหมดเลยอันนี้อีกรุ่นหนึ่งบนตัวนี้
อันนี้รุ่นนึงอันนี้นี่นอนสาม
อันนี้อีกรุ่นหนึ่ง อันนี้นอน3นะครับเมื่อกี้นอน1 เมื่อกี้นอน 1อันนี้นอน3
อันนี้จะนอนสามเนี่ย อันนี้จะนอนสาม
นี่นะครับทุกคนมาดูนอน3ว่ามีเป็นยังไงอ๋อตอน 3ก็
จะนอนสาม
ตัวเริ่มใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับผมนี่
นี่นอนสามแล้วนะทีนี้กินอีก3 วันก็จะนอนสี่ทีนี้พอหลังจากนอนสี่ก็จะตื่นได้7 วันก็สุก
อ๋ออันนี้ก็เหลืออีก3วันจะนอน4ใช่ไหม
นี่เพิ่งนอนสาม
อีก3วันจะนอน4แล้วก็ไปอีก3วันใช่ไหม
พอทีนี้ตื่นนอนแต่นอนสี่7
อ๋อพอแล้ว
วันสุก
พอตื่นจากนอน4ก็เป็น7อีก7วัน
ใช่
จากแบบนี้นะครับนี่ตัวก็ไม่ค่อยใหญ่มากนะครับนี่
นี่เขาจะนอนแล้วนี่นอนสามแล้วนี่
ปุ๊บก็จะกลายมาเป็นตัวแบบนี้ นะครับผมนี่ก็จะกลายเป็นตัวแบบนี้
นิดเดียวแต่เวลามันใหญ่เราก็ขยายไปเรื่อยๆ
อันนี้เริ่มใหญ่แล้วนะครับนี่เริ่มใหญ่แล้วก็
ใหญ่แล้ว
อาหารเขาก็จะเป็นแบบเราไม่ต้องปาดแล้วเนาะแล้วแค่จะมาโปะโปะโปะให้เขา
ฉีก ฉีกฉีกเอาเลย
อ๋อฉีกเอา
ใช่
ฉีกเอาแล้วก็มาโปะโปะโปะให้เขา นี่นะครับผมจากตอนแรกเลยคือแบบซอยเล็กละเอียดยิบ
อันนี้นอนสาม ซอยเล็กละเอียดยิบ
ตอน2ก็ซอยแบบ ไม่ค่อยเท่าไหร่พอตอน3ก็ฉีกเอาเลยทีนี้
เขาโตแล้ว
ตอน4 มาปุ๊บไม่ต้องฉีกโปะเลยครับผมพร้อมสุก
โปะเลยทีนี้
นี่นะครับ
โปะกินไปทุกวันทุกวันวันที่หนึ่งที่สองจนถึง7 วันน่ะ
นี่นะครับผม
เนี่ยพวกนี้นี่7 วันนี่
อันนี้คือ7วันคือผ่านมาจากนอนที่4แล้วตื่นที่4แล้ว
7 วันอีกสุก
มาอีก7วัน ก็จะสุก
นับแล้วมัน45 วันน่ะ
นับแล้ว45วัน
จ้ะ เพราะว่าพวกเราเลี้ยงพวกเรานับมา45 วัน
อ๋อคุณแม่บอกว่านับมา45วัน
45 วันพอดี 3 เดือนต่อสองอันนี้นะ3 เดือนต่อสองงวด
3เดือนต่อ2งวด
ใช่
อันนี้คือ
เพราะว่ามันเดือนครึ่งไง
3เดือนต่อ2งวด
เดือนครึ่งนะงวดหนึ่งนะ3 เดือนต่อสองงวด เราจะเลี้ยงกันมาอย่างนี้เลยจ้ะ
นี่นะครับส่วนฝั่งนี้จะเป็นที่สุกแล้วนะครับเราจะย้ายจากกระด้งนะครับเป็นกระด้งอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะเป็นกระจออันนี้เรียกคนละอย่างนะครับทุกคน
มาเป็นกระโจ
อันนี้เรียกว่ากระจอนะครับนี่ที่เป็นใหญ่ๆอันนี้คือที่สร้างบ้านให้เขา ที่เขาจะเอาไว้สร้างบ้านนะครับ นี่นะครับ
ทีนี้พอใส่กระโจปุ๊บเราก็จะปิดไว้ก็จะเป็นอย่างนั้นนะ
พอเราใส่กระจอตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็จะเอามุ้งมาปิด
ใช่
เอามุ้งมาปิดปุ๊บนี่เอามุ้งมาปิดแบบอย่างนี้
ก็จะเป็นอย่างนั้นแหละทีนี้
โอ้ที่เข้านี่แบบ
โอ้ต้อง
ต้องปิดอย่างดีครับทุกคน
ปิดอย่างดีกลัวแมงวันเข้า
โอ้ นี่นะครับพอเราเอามุ้งมาปิดแบบนี้ปุ๊บนี่นะครับเขาก็จะสร้าง นี่นะครับสร้างเป็นรังของเขานี่เห็นไหมครับทุกคนสร้างเป็นรังเป็นหลอกนะครับนี่เป็นหลอก ตัวหลอกเขานี่แหละครับที่เราจะเอาไปสาวให้เป็นเส้นไหมนะครับ ตัวหลอกที่ทุกคนเห็นนี่แหละครับนี่
หลังจาก 3 คืนมันเขาจะเป็นดักแด้เราสาวได้
เดี๋ยว นี่นะครับนี่เป็นอย่างนี้นะครับนี่ หลังจาก3คืนจากที่ เขาเริ่มทำหลอกนี่เริ่มจากที่เขาเริ่มทำแบบนี้3คืนเขาจะเป็นดักแด้พอเป็นดักแด้ปุ๊บเราก็จะเอาไปสาวนะครับผม แล้วก็จะเอาไปสาว พอสาวเสร็จปุ๊บเราก็จะได้เส้นไหมนะครับได้เส้นไหมเราก็ได้ดักแด้ เส้นไหมก็เอาไว้ทำไหมเอาไว้ทำผ้าไหมส่วนดักแด้ก็เอาไว้ประกอบอาหารรับประทานนะครับผม
มีคนมารับเอากิโลละ100น่ะ
มีคนมารับเอากิโลละ100นะครับผม
ใช่
ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาและไม่ทันกันด้วยนะ
ใครเร็วใครได้
ใช่ใครเรียนได้
เพราะว่าเป็นอาหารที่อร่อย
มันเลี้ยงเองมันสดๆเราไม่ได้ใส่ยาเราไม่ได้ใส่อะไรเลี้ยงแบบธรรมชาติ
ใช่ อร่อยครับทุกคนอร่อยจริงๆนะครับดักแด้นี่ใครที่กินไม่เป็นนี่ถือว่าบ้านนอกมากเลย
คุณนัทเขากินเป็นอยู่ดิ
แต่ผมนี่ผมกินเป็นผมว่าอร่อยอร่อยมากทุกคน
ผัดกะเพรายิ่งอร่อย ผัดกะเพรายิ่งอร่อย
ใครที่กินไม่เป็นขอ
แต่คุณกุ้งเขาว่าเขากินไม่เป็น
แบบ ต้องลองนะครับผมต้องลองดูสักครั้งหนึ่ง
แล้วจะรู้เองบอก
แล้วจะรู้ว่ามันอร่อยมันจะมันข้างในมันจะเป็นแตกเป็นไข่แล้วไหมเนาะมันจะเป็นแบบมันๆข้างในเลยกัดไปนี่เป็นมันๆ
อืม มัน
อร่อยครับทุกคนอยากให้ลองดูครับ ตัวดักแด้นี่แหละครับผมจาก
แต่ที่เขาเอาไปขายนะเขาจะรับไปหลายต่อมันไม่อร่อยเหมือนเราทำเอง
เพราะว่ามาสดไงที่เราทำอ่ะที่เราทำมาสดสดเลยนะครับผมเพราะว่า
ใช่เราทำเองมันสด สาวสดสด
เราสาวปุ๊บเราก็ทำกินเลยนะครับผม
สาวสด
อร่อยครับทุกคนนี่จากที่ทุกคนเห็นเป็นตัวอย่างนี้นะครับนี่จะกลายเป็นตัวดักแด้น้อยๆนึง อร่อยครับทุกคนอยากให้ลองชิมนะครับผมสำหรับดักแด้
เดี๋ยววันเสาร์จะถ่ายดอกแด้ให้ดู
สำหรับดักแด้ก็เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมวันนี้พามาดู ตัวไหมที่กำลังจะทำหลอกที่กำลังจะสร้างบ้านของเขานะครับผม เราก็พามาดูเดี๋ยวเราจะพามาดูอีกทีตอนที่เราสาวหลอกนะครับผม ตอนที่เราสาวเขาออกมาแล้ว
ให้พ่อ
ที่จะเป็น
ให้พ่อแม่แม่ดู
ให้พ่อแม่ได้รับชมนะครับผม
ว่าการเลี้ยงไม่ใช่ง่ายๆเราจะได้เป็นผ้าไหมแต่ละ
กว่าจะได้เป็นผ้าไหมนะครับทุกคนกว่าจะได้เป็นผ้าไหมแต่ละผืนนะครับผมอันนี้แค่กรรมวิธีการเลี้ยงนะครับนี่ยังไม่ถึงจะเอาผ้าไหมไปทำไปฟอกสีไปทำเป็นไอลายทำเป็นอะไรนะครับผม
อืม ทำเป็นสีโน่นสีนี่นะ
อีกเยอะนะครับทุกคนอีกเยอะอีกหลายขั้นตอนนี่นะครับผมยังไงคลิปนี้นะครับใครถูกใจคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
อีกหลายขั้นตอน
Subscribe ให้ช่องพลายใบบุญด้วยนะครับผม กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปไม่พลาดไลค์ต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ชมอีกทีตอนที่เราสาว จากหลอกเป็นเส้นไหมนะครับผม จากตัวดักแด้จากตัวไหมอย่างนี้จะกลายเป็นดักแด้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูยังไงคลิปนี้ก็ต้อง ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมขอบพระคุณมากๆครับ